ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงแค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนะคะก็บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยไม่มีคอร์ดทาบเลยนะคะคอร์ดยากสุดก็จะเป็นคอร์ด F นั่นเองค่ะงั้นไปเริ่มกันเลยเพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยเนาะว่าไม่มีคอร์ดทาบเลยนะคะเพราะว่าแพรเนี่ยทำการเปลี่ยนคอร์ดให้เป็นคอร์ดที่เออไม่มีคอร์ดทาบแล้วนะคะก็คอร์ดที่ยากที่สุดก็จะเป็นคอร์ด F นั่นเองนะคะแต่เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เล่นคีย์ปกติเนาะหรือว่าใช้คีย์ผู้ชายตามคีย์ต้นฉบับเลยก็อาจจะต้องหนีบ capo สูงนิดนึงนะคะก็ใครเนี่ยที่เล่นคีย์ปกติเนาะให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret เจ็ดนั่นเองนะคะส่วนของผู้หญิงหรือว่าคีย์ที่แพรเล่นนะคะก็ไม่ต้องหนีบ capo เลยนะคะก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยแพรจะมาสอน pattern ออกเป็นประมาณสาม pattern ด้วยกันนะคะจะมี pattern วิธีการดึงตบ pattern วิธีการเกาแล้วก็ pattern วิธีการตีคอร์ดนะคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกแต่ละ pattern นะคะไปใช้เล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะโอเคก็มาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยดีกว่าค่ะจะเป็น pattern ของวิธีการดึงตบนั่นเองนะคะซึ่ง pattern นี้เนี่ยก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น pattern นี้ทั้งเพลงนะคะก็ recommend เลยเนื่องจากว่ามันเล่นไม่ยากเลยนะคะก็แนะนำสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ละกันเนาะสามารถใช้อันนี้เล่นได้เลยค่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าค่ะว่าประมาณไหนเนาะ
วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญแค่อยากจะชวนให้เธอมาอยู่และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้นปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกทั้ง
อ่ะคร่าวๆนะคะ pattern วิธีการเกาก็จะประมาณนี้เลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าเล่นไม่ยากเลยนะคะ pattern ในหนึ่งรอบนะคะวิธีการเล่นก็คือ อ่ะแค่นี้เลยนะคะก็คือ ดึงตบดึงดึงตบดึง แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบของวิธีการเล่นแบบดึงตบนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับวิธีการดึงสายนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านบนเลยเนาะว่าดึงทุกดึงของ pattern นี้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสี่สายเลยก็จะเป็นสายเบสนะคะหรือว่าสายสีน้ำเงินที่ขึ้นให้ทางด้านบนนะคะแล้วก็สามสายไล่สี่นะคะหรือว่าสามสายล่างเนาะก็ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายเลยค่ะ อ่ะส่วนตบนะคะตบอันนี้แพรก็จะใช้ตรงประมาณตรงนี้ กับส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นสามนิ้วนะคะที่แพรใช้เนาะแล้วก็ตบลงไปตรงนี้เลยนะคะระหว่างสายก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการดึงตบนั่นเองงั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นเนี่ยตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจนจบท่อนคอรัสนะคะโดยใช้ pattern ของวิธีการดึงตบอย่างเดียวนะคะก็ถ้ามี pattern ไหนอื่นๆเสริมขึ้นมานะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นตามแพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสามารถดูคอร์ดได้ที่ทางด้านบนนะคะวิธีการเล่นจะอยู่ทางด้านนี้ส่วนถ้าใครเนี่ยตามแพรไม่ทันหรือว่าแพรเล่นเร็วเกินไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดลด speed ได้เลยเนาะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า เลยค่ะงั้นไปเริ่มกันเลย
หนึ่งสองสาม วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ แค่อยากจะชวนให้ เธอไม่อยู่และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีแค่เธอ ถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวันแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินแต่คลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอแค่มีเธอฉันยอมหมดทั้ง ใจ
อ่ะจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการดึงตบนั่นเอง งั้นไปที่ pattern สองกันเลยค่ะสำหรับ pattern นี้นะคะก็จะเป็น pattern ของวิธีการเกานั่นเอง ซึ่ง pattern นี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยแพรจะใช้เล่นในท่อนแรกนั่นเองนะคะหรือว่าจะเล่นทั้งเพลงก็ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครเป็นมือใหม่อยากเล่นเกาอันนี้ก็ recommend นะคะเนื่องจากว่าเป็น pattern เกาที่ไม่ยากเท่าไหร่นะคะงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าค่ะว่าประมาณไหนเนาะ
วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญแค่อยากจะชวนให้เธอมาอยู่และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกก็มีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีเธออยู่ถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวัน
อ่ะคร่าวๆนะคะ pattern วิธีการเกาก็จะประมาณนี้เลยเนาะซึ่งอันนี้ pattern นี้จะเป็น pattern ที่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากเล่นนะคะซึ่ง pattern ในหนึ่งรอบเนาะวิธีการเล่นก็คือ อ่ะมันก็คือแค่ เบสสามสองหนึ่ง แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวแพรจะขึ้นสายให้ทางด้านนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงสายเนาะว่าสายเบสนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ส่วนสายสามสายสองสายหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านบนเลยค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ที่สองวิธีการเกานั่นเองเนาะงั้นไปที่ pattern สามเลยนะคะ pattern สามก็จะเป็น pattern ของการตีคอร์ดซึ่งส่วนใหญ่ใน pattern ตีคอร์ดนะคะส่วนใหญ่แพรจะชอบใช้เล่นในท่อน pre chorus แล้วก็ท่อน chorus นั่นเองค่ะเดี๋ยวเลยให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าค่ะว่าประมาณไหน
แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเล ด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ใจ
อ่ะจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการตีคอร์ดเนาะซึ่ง pattern ในหนึ่งรอบนะคะวิธีการเล่นก็คือ อ่ะมันก็คือแค่ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ของวิธีการตีคอร์ดนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจบท่อนฮุกโดยใช้ pattern สอง pattern นะคะก็คือ pattern ของวิธีการเกาในท่อนแรกนะคะแล้วก็ pattern ของวิธีการตีคอร์ดในท่อน pre chorus แล้วก็ท่อน chorus ค่ะก็เหมือนเดิมเลยนะคะถ้าใครเนี่ยตามแพรไม่ทันนะคะอย่าลืมกดลด speed ได้เลยไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะแล้วแพรเนี่ยก็อาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมานะคะก็ถ้าใครอยากเล่นตามแพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถดูคอร์ดที่ทางด้านบนนะคะแล้วก็มีวิธีเล่นอยู่ทางด้านนี้ค่ะงั้นไปเริ่มกันเลย
หนึ่งสองสาม วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ แค่อยากจะชวนให้เธอมาอยู่และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีแค่เธอถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวันแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอแค่มีเธอฉันยอมหมดทั้ง ใจ
ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงแค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนะคะก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะงั้นนี้แพรไปละค่ะบ๊ายบาย